สบายดีพี่น้องวันนี้สิพากันมาแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้กินเพชรแกงย้อนสาวอาโปเนาะ เพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้แต่เมื่อวานนี่พู พี่โอ้เราอยากเนาะให้พาไปหาก็ได้เราบ่ได้ไปสติไปตลาดมื้อนี้มันสวย มาสวยก็ได้ว่า คันไปก็คือสิเพื่อสิมาเนาะ
บ่ได้ซื้อหยังมากินเลยวะ
ซื้ออยู่ อยากบ่
บ่ถามซื่อๆแบบว่า
<laughs> ซื้อมาคุง
เออ ซื้อบ่ฮุงมาตำ
ซื้อซอยเขาเออ
เด้หุงกกข่อยเห็นบ่ดกจนหง่าสิหักเขาบ่ได้บอกขี้หมูเด้
สี่สิบพันมาคุง
เห็นบ่หุงกกข่อยเดี๋ยวพี่น้องหุงกกสะอา
บ่ได้กินจักเทื่อหาพวกก็
ต้อยมาต้อยมาตำ <laughs> อยากตำก็ได้
ซื้อมาตำนะ
บ่แม่นมันสิขม สาวตีเพิ่นสิเริ่มแกงแล้วเนาะพี่น้องแกงหน่อไม้ผิดกันสุดทาง โห ล้างกล่องแล้วเอามือซ่าออกมาซะเนาะ
เขาบอกมือสาวจะสาว
อืม
ป้า
<laughs> เห็นบ่มันหนักสำได้เห็นบ่เท่าไหร่หาหาร้อยพุ่นได้เด้อ
โห
สมหาร้อยเห็นแล้ว
นักเกินมาสาว
แล้วก็ไอเจียวปลาแดกกินกับไอเจียวเจียวปลาแดกกินกับบักขามปลาแดกมันหอมคักปานหยังอื้อ เฮาสิแกงใส่หอยเนาะพี่น้อง เฮาสิแกงใส่หอยหอมกับกระปู
เป็นซ้อนเงาเนาะพี่เนาะ
อื้อหอยน้อยเนาะหอยน้อยหอมเดี๋ยวเด้อพี่น้องเป็นหอยเน่าเด้อเน่าเน่า
ไม่เนาก็มาตัวขาย มีค่าอันนี้
บ่แม่นเขาขายบ่ออกหั้นนะติ
ขันน้ำเนี่ยนะกันเนาะ ขันเอาไม่ขันอะไรน้ำเคี้ยวนะ
อ้าว <laughs> เสียข่อยเอามือไปขัด ไหลแล้วนะ
ไม่อยากขัน
บ่ขัดนะ
ขี้เกียจ ขี้เกียจ
เนี่ยตองปลาแดกสัตว์คักเนาะเนี่ยตองอัน
อืม คิดว่าของแมงวัด
<laughs> บ่แม่นของงุมแมงวันมันใหญ่กว่าหัน ครั้งแรก <laughs> มึงมาตองเออมึงมาตองครั้งแรกว่าจะมาแกงหน่อไม้เฮือนข่อย
ว้าขังเด็กให้กินแทนซาปู
โอ้ยต้มอึ่งหั่นเด้อเฮ้ยตอนนั้น
เอามาดึงมาขึ้น
สร้างจากเอามือหนึ่งเนาะเนาะ
อยากเองด้วย ต้องปากแตกมันไม่ได้กินแล้วนี่อ่ะ
<laughs> เกือบปากแตกเนาะติ๊บเนาะ
ซ้ายเอียงค่ะ
เจ็บท้องก็กินยาไม่อู้ก็เล่นสิสนใจ ใส่พริกเนาะพี่น้องยังบ่หมุมชี้มือนะสาวติ๊บคือเก่าเนาะ
แสบแสบประจักแล้วนี่แกงไปดูเอาตัว
ติ๊บมึงเห็นบ่เฮือนกูมันเอะไปด้วยอ่ะ
เป็นยัง
อันนี้มึงมีแฮอาหารอยู่ไหมติ๊บ
ว้าวเพื่อนกูยังนัก
<laughs>
ใส่มะพริกเนาะพี่น้อง จะแกงหน่อไม้
กินเพศ
มันขาดมันเป็นเพศ มักเผ็ดอยู่บ่
ก็บ่ปานใดเด้อเฮ้ยแกงหน่อไม้จังหน่อยมีแต่คนเจ็บท้องอู้เจ็บท้องมึงก็เจ็บท้องเฮ็ดเผ็ดดอกใส่พริกรอเอา
กูสิซูนใส่มึงแล้วเห็นกูหลบทีหนึ่งบอกไปใหม่
เอ้า ศูนย์สิกูเสย
ใส่ยังเอาวันนี้ เอา กระสอบมาไหม
กะซ่อนอยู่ทั้งขางเจ้าเอื้อย
เดี๋ยวโอ้
เอ้ยจะยังสิใส่ก็ไปจับให้อยู่เอ้า
ตามตามเปรตเน่า
เอ้ามันคือบ่เอาขวัญเหรอ
ว่า
ให้กูล้างได้แหละ
หรือว่าปรุงนัว
เอออันนั้นนั่นแหละผงนัว
ใส่หลายเสียบหลายใส่หลายเสียบหลาย พอนะ ใส่ผงชูรสพี่น้อง
พอแล้วล้างกล่องให้จังตื่มใหม่ <laughs> ห้อยให้ใส่โดดตีบ ห้อยห้อยเน่า
ใส่หอยเน่าลงไป ใส่อีปูลงไปเลย แกงหน่อยกินยามเพนะยามขาย ไปข้าหมอไปใส่
มอมี่ เออสติเพิ่นสิใส่ปลาแดกนะพี่น้อง
แล้วก็ใส่ปลาร้าเน่าลงไปให้มันเปื่อยนะคะมันก็อาจจะอร่อย จากที่กระเซาะ
ตาอังแต่ว่า <laughs> อย่าทำยังว่าทำหน้าตาให้เป็นมิตรหน่อย ยิ้มทุกเวลาเออทำด้วยยิ้มด้วย เหตุประโดดได้คลิปนี้คอยตัดเด้อมันจะตัด <laughs> มันจะตัดออกก็ได้เด้
แกงหน่อไม้ใส่ยะนางบ่จืดบ่จางแกะโอ้
แกขี่ อีคุยอุ้ยสอรี่พี่น้อง เรียบร้อยเลยพี่น้องแกงค่ะ ตีกันก็เอียงกันเลย
แม่ยังโอ้
สองนี้กินกินแล้วก็เลาะเลาะแล้วก็กิน ให้เรามาดูไปสิ มันจังแสบกินน้ำกัน เนี่ยเขาเบื่อปลาอยู่มันประตูอ่ะ
ตัวมาเทียบกันนะ ตัวเอาสร้างนะ
อายทวนทวน
แต่มันใหญ่เนาะ
ใส่ยังไงคือมาเต็ม เอาอีกเอาอีกเอาน้ำอีก เอาตอนน้ำปลาให้บักทองหน่อยหนึ่งก็พอ
ใส่กระปูก็บ่มี
อุ้ยมันก็หอมมาแท้แกงใส่กระปู
เอาบ่
เอาอีก เอาเบิ่งเอาเบิ่งแล้วน้ำเอาน้ำน้ำ
ให้เรื่องหอยจังหน่อยสี่หน่วยห้าหน่วยพอแล้ว
อืม
ไป
พี่น้องเอ้ย ว้าว เดี๋ยวหาต่างกล่องไปเบิ่ง
แห้งอยากบักสะเน่าสะ
มันหึงมาแล้วพี่น้อง กินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้
มาใหม่เน่า
อแกงหน่อไม้เพน
กระปูเน่าคืออีแล้วเขาแกงใส่
กะเพรา
ไปยับเขามิว
หอยเน่าอยู่
มาแม่มากวง
มันเหาะมันไปใส่เบิดหมดมา
กินน้ำยังอะไรกวาง
มันแกงยังคือว่าอยากกิน
มาโลดดก นะ
บักอันกะตาบ่เห็นหู
มันเป็นหยัง
จะได้
ตาโปมาเด้อมาเด้อ
แม่ครบมันตาม
ฮะมันเป็นแตนตอดมึงบ่หำ
หืมจำตอดย้ำเจ็บรู้สึกว่าเจ็บ
ถามหมู่บ้านว่ามันมันยัง
เอิญพี่น้องนะแม่
เด้อพ่อแม่พี่น้อง
มามามา
ว่าหมูแดง
สบายดี
ข่าวเด้อสบายดี
ครบตา
มาเด้อพี่น้อง
จะกินข้าวเลยแต่สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ้าวลูกกูกับมาน้ำยังอยู่อ่ะ
กินข้าวแกงหน่อไม้แซ่บๆตอนเทศ
โอ้
หอยหอมกับผู้เขา
แต่หอยหอมกับปูหอมพี่น้อง
มามามา
มามา
เอ้ย
อย่ามาพี่เฮ้ย
ยับเข่าอีกมิว
พี่ไม่ได้เฝ้าแน่อย่ามา
บ่ของกินก็อีเนี่ย
ตายผักอันนี้เผา
เฮ้ย
หอยเน่าบ่
มึงเน่เฮ้ยอันนี้นี่นะเฮ้ย
จะมาหอยเน่า
นี่นะคือดอกคิงแค่นะไม่ได้เฝ้า
จะเน่าเบิดบ่เฮ้ย
ซื้ออิหยังก็ซื้อบ่เบิ่ง
มาแม่ลากวาง
เออ
ไปสิจีมเบิ่งเฮ้ย
บ่แล้วเขาก็คมเบิ่งงวยพี่งวยพี่
หวาน
จะนับ เบิ่งกันเบิดทุนไว้
บ่ได้ได้บ่ได้เขาบ่ได้ให้เบิกมันไม่น่านะ
ให้นับ
ปนกัน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเคี่ยวหมากเด้อแซ่บๆน้ำหน้าเลย
เมสัจจันจุเนาะพี่น้อง
แง่นหมากเลย
มาตีบถือกล่องอยู่มึงก็ยังสิจับไว้น้องมีขอหนังกล่องอยู่พี่
เออ
ให้ละอีแรม
ข่อยอวยให้มันอันนั้น
เจ็ดกินหลอนบ่แซ่บ
แต่หัวหยอง
แต่กินแต่ว่าเฮ้ย
กูก็บ่อยากมึงกินปลาไหลเด่นหัวยอง
มาเลยพี่น้องกินแกงหน่อไม้
กูบ่อยากก็ได้
ยัง ตักเอาโล
มาที่ละ
นี่เด้อพี่น้องเอ้
มากินนี่เป็นหยังลูก
ย
ยังมัน
มีอูนางอาฮัก
บ่เขาสังคม
เอาไปให้อายมันกินน้ำสิ
กระดอยฮักกระได้ร้อยห้าสิบโลเด้อน้ำหนักเล่า
อ่า
ย่างบ่ได้
กวาง
ตักกระถวยไปให้อายกินน้ำคุณ
ตักได้ถั่วแล้วก็ไปกินน้ำอายอยู่น่ะไปนั่งละ
เล่นเหือบ่
กินเลยกินหันเลย
เขาสไตล์กันไปเนาะ
บ่ มันเล่นเหือบ่
ตัวอ่ะกินญี่ปุ่นเนาะ
ไอ้เมื่อกับทีมงานคนสี่คนบ่สามคน
อืม
อันนี้หมูกระถวยโมเดลชักนะ
เพิ่นเป็นหัวหน้าเพิ่นหัวแดนนะ
อืมแต่เป็นยังเนาะเป็นหัวหน้าสั่ง
หัวหน้า
มันจะบอกกันนะ
บักอัน บัก
อืม
หมอแค่นะ
โปรแกรม
แกนเจ๊
เรียนมาแตะเลิกบักพีบ่าบ้านนี่ก็เที่ยวเพื่อบักดีกับมันแดน
มันม่วนนะ
เล็กน้อย
เนาะ
แล้วก็จะเอาเขาท้องเอาเขาไปกินไปผลเอาชูไม่กินฉันมาแต่เช้า
โอ้ มึงแน่ตีมันอันนั้น
อืม
มันมาขอหอกขายหอย
อยู่อีตอกคนหนึ่ง
ขายหอย
กวางมาเอาเขาแล้วกวาง
ได้เธอหาหกโลบ่หอดแม่
มันก็เอา
ไข่
บักโอเกนเห็นเหาะแต่
น้องน้องพวก
อีโต้
ยังไปจะหน่อยเนาะ
บอก
ตอนเขาเห็นเป็น
มันไง
เมื่อกี้
ไปเจ๊มึงเขา
มามา
แกงทำไม
มาแม่หำ
เงี้ยงยังบ่กิน
ก็คือจะว่ากูน้ำมันจะว่า
แกงหน่อไม้
ก็คือจะมา
เขา
มามา
มาแม่ละ
แกงก็ไม่
จะชื่อเราจะว่าเขาเอิ่นจะทำทำจะแบบ
ทำแล้วมีทำเลย มียี่สิบนาที
เมื่อกี้ บอกแม่
ไอเซ่
แม่แม่บอกมาเค
เกะบ่ได้เกะ
เจนเจน
เอาบ่บ่วง
อยู่โอเค
อืม เอาบ่วงไปกินเพื่อนๆไป
ให้หอนเกะ
มึงบ่อยากเขาสังคมเอา
จงผม
โอ้ย ความคุ้มตาบวมบ่อยากกินให้มันให้กล้องเห็นบ่ ต้องผม เคยเห็นบักดินดินตัวเอง ต้องผมเนี่ยอย่างนี้จะดูเคยดิน
กินก็หลอกกินแค่ตัวหนังสือมาบ้านนี่พี่น้อง อืมเนี่ยมันได้เคยอืม
ไปได้กับซื้อน้ำใหม่ซื้อแน่ซื้อน้ำใหม่ซื้อแน่กองละหาพันกองละหาพัน
ทำไมเขางามงามเนาะ
เขาขายกองหาพัน
มาเพก มาเพกที่สิมาเพก
อืมน้ำใหม่เพลงน้ำใหม่ไล่กองละหาพันเนาะตี
น้องเพกมาไม่ได้ ตัวพงบักเรื่องซึ่งข้าวแกงน้องเพกไม่ได้บอกมันหนาตัวเองว่าน้ำใหม่ข่อยเผา
มันเป็นจะบด
อยากอยู่แกงน้ำใหม่เพกไม่ได้แล้ววะ
เอาไปคิดบะแกงน้ำใหม่อีหยังก็เสียเพื่อกันเนาะตี
ไม่เอาไปซื้อดอก
รถหน่อไม้ผู้ตอน
มันบืดหน่อไม้เนาะ หน่อไม้บ้านเฮาก็มี
มาเพกก็ไม่ได้มันแท้
มันหอม
หอมต่างกัน
หอมเลย
ยาไปหาเอาเองอยู่บ้านห้ามไปซื้อดอก
หน่อไม้นี่ก็หอม
แต่หน่อไม้สังไฟกับหน่อไม้ไผ่น่ะไผ่ก็แสบกว่า
มันออกแล้วว่าแม่ไหนทางไผ่นี่นะ
บ่ได้ไปจอด
เราบ่ได้ออกมาหนักเถื่อ
บ่ได้ไปจักเทื่อ
อยากกินแกงหน่อยทางไผ่
ไปของเขา
แบบเป็นพานใหญ่ๆนะเสียบ
มันบ่เบิดบ่พออยู่นั่นน่ะ
เนาะ
เบิดเลยนะเขากินเบิดเลย
แม่สุภาพเรื่องบ่กินเนาะจะได้ยังกินเพราะ
ก็หอมว่ะ
ไม่ต้อง ถือมาบ้านมากับปันคนละหาชีพ
หอยเน่า หอยเน่าหัดหายคอยทั้งที่ข่อยบ่ได้ตั้งใจซื้อไว้เพิ่นได้หัดมาหายคอย
เป็นอยากได้เองอ่ะ
เพิ่นเออคันเพิ่นบ่เอาเพิ่นก็บ่ได้กินหอยน่ะหอยเน่านะ
เออคือบ่บ่ง
สาวซื้อมาให้จะมีอูว่าเพิ่นก็อยากนำไว้เรา
เน่าเบิดบ่
ฮะ เขาก้มหังเงาช่วงสามหัวเขาก้มข้าวก็อังแล้วข้าวข้าวทอง
เอาเป็นหน่วย
ข่อยให้เน่าครึ่งหนึ่งออกมาข่อยถิ่มปาก
อัง
ใหญ่
มันหึง
อืมเขาแนว หอยเก่ากับหอยใหม่เขาก็ทราบด้วยกันโลด
เออ
แบบ
มันเต็งมันเต็งกันนอกเป็นเดือนเป็นปีเพื่อเขาสิขายออกให้เป็นเดือนค่ะ
เขาปนกัน เขาขายปนกันเนาะ
แบบหอยป้ายน่ะ หอยใหม่ๆหอยใหม่ๆ
เวลาว่าเฮาซื้อเฮาก็เบิ่งหนังก่อน
หนามันก็บ่ได้
น้ำเต็ม
ไผดอกมันไผอัดหน้าจะว่าอีอยู่
ใครเนี่ยมันก็เต็มตู้รู้อยู่เห็นได้เคยหนามันก็ได้
<coughs> บ่เต็มเบิ่งบ้านยังบ่เต็ม
มันจ่อยเนาะ
อืม
ถ้าสิเลยไก่จะพออันนะ
ปลายังไงมันบ่ได้ออกเคยก็ว่ามันยังเท่านั้นเนาะ
อืม
ถือถือว่าอะไรของห้าอี
ทางขอยมาให้เบิ่งก็ได้
พอก็ซื้อมาเหมือนกันงามก็ซื้อหานได้ถ้าจะคิดไปแล้วสิเน่า
สื่อจะยีอาให้แด
หานตัวก็ซื้อกับหานเก่าเดี๋ยวจ้ะ
ดีแต่กูมาสื่อเนาะเหมือน <laughs> ว่าเนี่ยก่อนกูสื่อกูว่าบ่บ่กินเลย
เขาต้มหันเช้า เช้าหาหน่วย ยัง
กูอยากงานดอกกูก็ได้
ยังเช้าหาหน่วย
หาที่พัดเนาะ
บ่อยาก
ก็อยู่ว่าสื่ออันร้อนแบบ กินกับเจ้าแนวไรยังบ่อิ่มทั้ง
ปลาแสนปลาเนาะคล้ายหอยหลังสับนะคะ
บ่อิ่มข้าวดอกกิน
อ่ะ
อยากอยากกิน อยากกินแกงเฮ็ดเขาไข่
เฮ็ดบ่อึด
เฮ็ดยังเท่าเฮ็ดเขาไข่
เขาก็ป่นเขาเขา
โอ้ยจะเป็นไออย่างนี้วะเนี่ย
เด็ดเจ็บ
ป่น
อืม
นี่เราออกเบิร์ดมันเน่า
เออมันบ่ได้เน่าแล้วมันกินได้อยู่ว่ามันหันกิโล
อีดีตี
ตำป่น
อาหารกูก็กินจำนะ
ป่นที่ปวกโคแดดที่ปวกโค
ก็กินแล้วก็
ตำปลาใส่ป่น
เออกินเนี่ยไม่โอ้ยกินแต่บ่หอย
มันอย่างมันแพ้
กินกูก็บ่มักปานใดดอกนะ
จานหนึ่งสี่สิบพันครับ
เขา
เอามาอีกแล้วอย่าบ้า
หอยเขาแพ้ ให้เขาแพ้
กูก็บ่มักกระดักกระโดดกินมันบ่อิ่มข้าวนะ
แต่ว่าใจเขาได้ได้
กินกระลุก
อืม
อยากยังกินบ่
โอ้ย
กูบ่าสิมาหา หมาคุมคุม
มาเอาสำหรับอีโนถูกมา
อืมนี่อยู่
เมื่อวานเอ้ย สัตว์ผู้ห้อง
มันจะได้บอกโจ้ย
มันห้องก็ยากมันห้องห้องปากมา
มันหอมเกินเพราะว่าผูกกันหมายมันก็หอม